การทำให้เกิดรายได้นะครับ มันก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่เราใช้กันโดยตลอดเลยก็คือในเรื่องของความมั่นใจจริงไหมครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าทุกๆคนเนี่ยก็บางคนเนี่ยอาจจะคล้ายๆผมนะครับ ก็คือเราก็ไม่ได้มีความมั่นใจเนี่ยในการทำเรื่องใหม่ตั้งแต่ต้นจริงไหมครับ แล้วอะไรจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นดีล่ะครับ นอกจากการเรียนรู้ที่มากขึ้น ผมแชร์เทคนิคส่วนตัวผมนะครับ มันก็คือการที่เราเนี่ยใช้สินค้าแบบตั้งใจ แล้วก็เอาให้เห็นผลนะครับ การใช้สินค้าตรงนี้เมื่อเราเห็นผลกับตัวเราเนี่ยมันเพิ่มความมั่นใจเราเนี่ยมากๆได้มากกว่าทฤษฎีเนี่ยหลายเท่าเลยนะครับ และจุดเริ่มต้นเล็กๆตรงนี้แหละครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยนำไปสู่การที่เราเนี่ยค่อยๆ พอเรามั่นใจเราก็จะทำบ่อยขึ้น พอเราทำบ่อยขึ้น เราก็จะทำแล้วมันชำนาญมากขึ้น เห็นผลมากขึ้น ทุกท่านเห็นไหมครับว่ามันจะเป็น step แบบนี้เนาะแล้วเราก็จะสนุกกับมันถูกไหมครับ และในที่สุดนะครับผมเชื่อว่า ไอการที่เราสนุกแล้วก็ชำนาญมากขึ้นเนี่ยแหละครับ มันจะทำให้เราเนี่ยค้นหา เขาเรียกว่า แนวทางที่มันเป็น แบบของตัวเราเองเนี่ยได้เจอนะครับ หลายคนอาจจะชอบทำคลิปวิดีโอจริงไหมครับ เราก็อาจจะนำเสนอในรูปแบบที่เออเราตัดต่อคลิปจริงไหมครับ บางคนอาจจะชอบที่ตัวเองเป็นถ่ายคู่กับสินค้าแบบสวยๆเนาะใช่ไหมครับ เราก็อาจจะทำเป็นแบบภาพนิ่งก็ได้ถูกไหมครับ บนโลกใบนี้มันมีคอนเทนต์มากมาย ผมเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ โดยการใช้สินค้าให้เห็นผลนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนค้นพบ เวของตัวเองได้แน่นอนครับ ทั้งการทำออฟไลน์นะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับ ผมเชื่อว่ามีสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เหมือนกันมากๆ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยต้องรู้จัก make relation เนี่ยกับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้า หรืออาจจะเป็นเพื่อนเราที่ ยังสนิทกันไม่มากนะครับ แต่ว่าแน่นอนผมเชื่อว่า ก็มีหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วการสร้าง relation ที่ดี มันควรเริ่มต้นยังไงดีนะครับ ผมแชร์เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าการที่ผมสร้างสายสัมพันธ์ใหม่ๆ เริ่มต้นง่ายๆจากการที่เราต้องอย่าไปคิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้มุ่งหวังก่อน คือเราเนี่ยต้องพยายามเอ่อเป็นเพื่อนกับเขาให้ได้จริงๆอะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันทำให้เราเนี่ยไม่เกรงนะครับ รู้สึกเหมือนเราไม่ได้จะไปเอาอะไรจากเขาเนาะเราก็จะสบายๆและผมเชื่อว่าเรื่องเหล่านี้ผู้มุ่งหวังเราเนี่ยเขาก็จะสามารถสัมผัสได้ด้วยนะครับว่าเออเราก็อยากเป็นเพื่อนกับเขาจริงๆนะครับ ผมมีไม่ไม่รู้เรียกว่าสำนวนหรือเปล่านะครับ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินก็คือคบ ค้า แล้วก็สมาคมถูกต้องไหมครับ คือผมอยากให้เราเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆจากคบหาเป็นเพื่อนก่อน โดยไม่ต้องคิดไปไกลว่า เอ๊ะเพื่อนคนนี้ต้องต้องเป็นเพื่อนทุกคนน่ะที่เราสามารถค้าขายอะไรกับเขาได้อะจริงไหมครับ เพราะว่าการทำแบบนี้มันทำให้เออเรามีเพื่อนแล้วเราก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเออทุกคนต้องไปต่อซื้อสินค้ากับเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเออเป็นธรรมชาติแล้วก็สบายมาก ดังนั้นพอเราทำแบบนี้ก็จะมีบางส่วนนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้าเรื่องสินค้าได้อาอาจจะไปค้าขายกันถูกต้องไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอเราเนี่ยอาจจะรู้จักเขาเขาอาจจะเริ่มใช้สินค้าคุยกันถูกคอ เราค้นพบความต้องการของเขาเราค่อยขยับไปอีก step หนึ่งเนี่ยก็คือชวนธุรกิจหรือว่าเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการสปอนเซอร์จริงไหมครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่เราที่เขาใช้สินค้าด้วยซ้ำจริงไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะครับก็คือการคบ ถูกไหมครับเป็นเพื่อนเนาะแล้วจะมีบางคนที่เราเนี่ยสามารถเข้าเรื่องสินค้า ค้าขายได้นะครับและถ้าเรารู้สึกสนิทกับเขามากขึ้น เขามีความต้องการที่ตรงกับเราเราก็ชวนเขาสปอนเซอร์ใน step ถัดไปครับ
สวัสดี
เอ
พี่วัดยกมือทำไมเอ่ยเห็นพี่วัดยกมืออยู่ มีมีอะไรป่ะหรือว่า
เอาไม่มีโอเคเริ่มเลยเลยไหม
โอเค
โอเค
อ่าครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเค
ครับผม ก็สวัสดีครับพี่พันธ์
สวัสดีครับโค้ชโอครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมครับก็สวัสดีครับชาว บี ดี เค นะครับอ่าประจำวันจันทร์ที่เท่าไหร่เอ่ยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดครับผม
มีนาคม อ่ายี่สิบเจ็ดมีนาคมนะแล้วก็ทุกวันจันทร์เนี่ยเราก็ มาพบมาเจอกันนะครับชาวของชาว
ครับ
บี ดี เค นะครับ บี ดี เค มาพบมาเจอกันนะครับ นะครับพี่พันธ์เป็นไงบ้างครับพี่พันธ์แนะนำตัวหน่อยนะ
ครับ ครับผมก็ครับ อ่าครับผม สวัสดีครับทุกท่านเลยครับวันนี้อ่าขอบคุณทุกท่านผู้นำแล้วก็ที่ อ่า หรือว่าอาจจะวันนี้ไม่แน่ใจจะมีคนใหม่มาหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณทุกท่านทุกผู้นำทุกท่านเลยเนาะที่ที่ที่มาก่อนเลยเพราะว่า เป็นผู้นำที่ดีทุกท่านเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณเลยครับวันนี้อ่าเดี๋ยวไหว้ครูก่อนนะครับคือ อ่าผู้เปิดโอกาสครับอ่าผมชื่อธนภูมิภูเก็ตครับ ก็บุรีครับอ่า ก็ผู้เปิดโอกาสก็พี่ธนวัฒน์โพสีนะครับแล้วก็ นำทำก็หมวดปูครับ ร้อยตรีทัศน์พิมพ์ประโมทแล้วครับแล้วก็เพชรในสายงานก็เพชรธีรวิทย์อริยะดิลกวงศ์นะครับขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
ตบมือได้ครับ โอเคผมต่อนะนะครับให้พี่พันธ์ก่อนต่อ <laughs> ผมก็สวัสดีครับผมชื่อโค้ชโอนะครับชื่อณัฐภาคธนณัฐชาญสิทธิ์นะครับผู้เปิดโอกาสก็เป็นคนในครอบครัวนะครับคุณพี่สาวนะครับพี่ส้มคุณณัฐประพัฒน์ธนณัฐชาญสิทธิ์นะครับ
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่เป็นแพลทินัมในสายงานนะครับคุณสิทธิสิทธวีแล้วก็คุณปุญญรัตน์ธนณัฐชาญสิทธิ์นะครับอยู่ภายใต้สายงานของเพชรที่น่ารักของเรานะครับเพชรจิรวิทย์แล้วก็เพชรวรานิชอาริรัตน์ดิลงวงศ์นะครับขอบคุณมากขอเสียงตบมือนะครับ
ครับ
อ่าเรียกเรียกเรียกขวัญกำลังใจหน่อย
ครับ ครับผมวันนี้ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะตื่นเต้นนิดหน่อยอ่าอยู่มาพอสมควรแต่ก็ยังตื่นเต้นนิดหน่อยเหมือนเดิม
ใช่
<laughs> ครับผม ครับ
<laughs> ใช่พี่พันธ์ผมไม่ได้เป็นเอ็ม
ครับ
ซี นานเลยนะ
ให้ผม อ่าครับผมวันนี้มีรายการอะไรมั่งให้ผมพูดเลยโค้ชโอพูดพูดครับเดี๋ยวผมผม
อ่าครับผม
อ่าวันนี้ผมขอเรียกโค้ชโอแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นโค้ชมานานผมขอขอเรียกโค้ชโอแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับได้
ก็ครับผมให้ให้ผมอ่าเกิดรายการก่อนแล้วหรือว่าโค้ชโอก่อนเกิดก่อนครับวันนี้
เชิญเลยครับพี่พันธ์เชิญเลยครับ
อ่าครับวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ หนึ่งสองสามสี่เนาะสี่รายการนะครับก็วันนี้คือรายการแรกเลยก็จะมีสินค้า สินค้านะครับอ่าต้านอนุมูลอิสระนะครับอ่าโดยน้องอิงเนาะน้องอิงอ่า
อืม
น้องอิงแล้วน้องอิง อ่าสิทธนันท์ภาคฉายคืออนาคต อ่าอนาคตคือ
สุดยอดมาก
อ่าอนาคตเอ่อแพลตินัมครับแพลตินัมครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็ช่างนุอ่าและรายการต่อไปก็ วายจอยนะครับวายจอยคือช่างนุ้ยนะครับอ่าน้องช่างนุ้ยอ่าประมาณสิบนาทีอ่าเขาเขาอ่าเดี๋ยวย้อนหลังไม่หน่อยคือว่าอ่าอ่านสินค้าต้านอนุมูลอิสระประมาณยี่สิบนาทีครับโดยโดยน้องนิ้งเอออิงนะครับ
อืม ครับ อ่า ครับพี่พันธ์
แล้วก็ รายการต่อไปก็จะมีอ่าสิบนาทีมีสาระครับ
อืม
โดยโค้ชปูของเรานะครับ แล้วก็รายการสุดท้ายครับวันนี้วันนี้มีเกรซนะเกรซรับเชิญ อ่าคุณประหยัดวรรณธรรมนะครับวันนี้รู้สึกว่าแหมไฮไลท์ตรงนี้น่าน่าสนใจมากครับ
ครับ อ่ารายละเอียดเดี๋ยวเราไว้
ตามครับตาม
ไว้เปิดตอนตอนที่หลังดีกว่าตอนนี้คือเรา
ครับผม ครับอ๋อครับผม
เขาเรียกว่ากำลังมีเกสเนี่ยกำลังอยากพูดกำลังอยากคุยมากตอนนี้เลยครับพี่พันธ์ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมครับอ่าเชิญเชิญโค้ชโอเลยครับอ่าเลยครับครับผม
อ่า โอเคคนนี้นี่สุดยอดมากนะครับโอ้โหสุดยอดมากเรื่องข้อมูลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ครับผม
เอาข้อมูลแบบเป๊ะแน่นนะครับวันนี้เนี่ยใครมาฟังใครมาก่อนวันนี้ถือว่าโชคดีมากใช่ไหมครับพี่พันธ์
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
โชคดีมากเลยโชคดีสุดๆเลยเพราะว่า
โชคดีมากครับ
จะได้เจาะลึกรู้ลึกยิ่งกว่าฟังเอ่อบีเลยนะหมอบีเลยนะปัจจพล
ใช่ครับใช่
ปัจจพรอ่ะใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อ่านะครับนะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ครับใครครับพี่พันธ์เชิญเลยครับ
ครับผม อ่าขอเชิญน้องอิงนะครับสิตนันท์ภาคฉายอ่าครับผมขอเชิญเลยครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับผมปรบมือเลยครับปรบมือเลยครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
สวัสดีพี่พี่ทุกท่านค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ครับผม ชัดเจนครับผมชัดเจนครับ
แชร์สไลด์เลย
ฉันตกใจอ่ะเธอทำแบบนี้ได้ไง
เสียงใครเนี่ย
<laughs>
โอเคค่ะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ชื่อสิตานันท์ ภาคฉายนะคะ ขอบคุณ upline ผู้เปิดโอกาสนะคะ คุณแม่วัชรวีนกสิริไพศาลนะคะ อยู่ในสายงานของเพชรจิรวิทย์อริยะดิลกวงศ์ค่ะ ก็วันนี้ได้มอบได้รับมอบหมายนะคะ มาพูดเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยหนูจะเอามาจากหนังสือของเมื่อคุณหมอไม่รู้จักอาหารเสริมบำบัดโรคความตายอาจกำลังครอบงำคุณนะคะ คืออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ ข้อมูลดีมากเลย ในหนังสือเล่มนี้ส่วนใหญ่จะบอกเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารทั้งหมดเลย แล้วคนที่เขียนก็เป็นนายแพทย์เหมือนกันนะคะ คือคุณหมอเนี่ยท่านท่านได้บอกไว้ว่าชีวิตคนเราเนี่ยค่ะ เจออนุมูลอิสระเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอนุมูลอิสระทางอากาศ อาหารน้ำความเครียดแล้วก็การออกกำลังกายนะคะ ข้อมูลที่หนูพิมพ์ทั้งหมดนี้จะมาจากหนังสือเล่มนี้หมดเลยนะคะ หนูก็อ่านแล้วก็สรุปแล้วก็มาแปลให้ฟังอีกทีนะคะ อ่า คุณหมอท่านนี้อยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ เนี่ย คุณหมอท่านได้เขียนไว้ว่าร่างกายของเรานะคะ จริงๆอ่ะเราเจออนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะ สารพิษค่อนข้างเยอะ แล้วร่างกายไม่สามารถผลิตตัวต่อต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายต้องการได้ แล้วก็สารอาหารส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ ร่างกายก็ไม่รับรับได้ไม่เพียงพอด้วย เพราะฉะนั้นการทานสารอาหารทดแทนหรือการทานอาหารเสริมเนี่ยก็มีผลที่จะทำให้ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เกิดความเสียหายขึ้นนะคะ ขนาดในหนังสือยังบอกเลยว่าสารอาหารที่มาจากอาหารเสริมเนี่ยสำคัญ แต่อยู่ที่ว่าอาหารแต่ละสารอาหารเนี่ยมาเป็นของยี่ห้ออะไรเท่านั้นเองอนุมูลอิสระตัวแรกนะคะ อนุมูลอิสระก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความเสื่อมของร่างกายหรือว่าอ่าโรคต่างๆนะคะ อย่างเรื่องแรกเลยก็เรื่องของความเครียด ความเครียดเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าในนี้ในหนังสือเขียนไว้นะ ว่าความเครียดเพียงแค่เล็กน้อยก็สามารถสร้างอนุมูลอิสระได้เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดเรามีความเครียดค่อนข้างมาก อนุมูลอิสระก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยนะคะ หนูอ่ะเคยได้ยินคุณแม่เล่าให้ฟังว่ามีนักธุรกิจระดับเพชรท่านหนึ่ง เหมือนเขาสร้างองค์กรแบบเครียดๆหรือยังไงไม่รู้นะคะ เป็นเพชรปุ๊บเป็นโรคต่อเลย <laughs> เป็นโรคเกี่ยวกับอ่าเหมือนเกี่ยวกับพักผ่อนน้อยอะค่ะ เนี่ยบางทีการที่เราอะไม่ได้ดูเรื่องความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ การทานอาหารดีแล้ว แต่เรื่องของความเครียดก็ต้องจัดการด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยอ่ะ oxidant stress นะคะเมื่อเราเครียดบ่อยความกดดันมากๆจะทำให้คุณป่วยง่ายขึ้นนะคะลองสังเกตดูช่วงไหนที่เรามีภาวะความเครียดค่อนข้างมากรู้สึกป่วยบ่อยป่วยง่ายนะคะติดเชื้อง่ายบางทีเอ้ยอาหารเสริมก็ทานครบทำไมถึงป่วยอาจจะเป็นเพราะเรื่องของความเครียดนะคะ เมื่อคนในครอบครัวนะคะสะสมความเครียดเป็นเวลานานๆกว่าจะรู้ตัวอีกทีอาการของโรคมะเร็งและโรคหัวใจก็ถามหาแล้วเนี่ยหนังสือเขียนหน้าแรกบทแรกก็มาเรื่องของความเครียดก่อนเลยนะคะ อ่าอนุมูลอิสระตัวต่อไปนะคะที่จะทำให้เราเกิดสารพิษก็คือเรื่องของมลภาวะทางอากาศ ในหนังสือเนี่ยนะคะเขียนในปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์โอ้โหนานมากเลยนะคะคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณหมอเนี่ยท่านได้บอกไว้ว่ามันมีภูเขาอะค่ะอยู่ที่ที่ ที่อเมริกาภูเขาลูกหนึ่งตอนเช้าเนี่ยจะเห็นภูเขาแต่ตอนเย็นเนี่ยไม่เห็นภูเขาเพราะว่ามลพิษทางอากาศค่ะเขาเรียกว่าฝุ่นฝุ่นละอองอะมันปกปกหมอก เหมือนเหมือนหมอกแต่ไม่ใช่หมอกปิดบังภูเขาจนเลือนลางไปหมดเลยในหนังสือเขียนนะคะเขาบอกว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยมันสามารถซึมเข้าปอดและร่างกายและใน ดี เอ็น เอ ของเราได้นะคะลิ่มเลือดเข้าไปในเลือดได้มลภาวะทางอากาศเนี่ยค่ะทำให้เราเกิดโรคหอบหืด อ่าหลอดลมอักเสบแล้วก็หัวใจล้มเหลวและเป็นโรคมะเร็งได้หนูเห็นข่าวช่วงนี้เชียงใหม่ พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นไปสองร้อยเลย อันตรายมากเลยนะคะ ใครมีญาติอยู่เชียงใหม่ก็แนะนำเครื่องฟอกอากาศได้เลยนะคะ จริงๆน้ำมันปลาก็เป็นตัวช่วยฟอกเลือดโดยตรงเลยนะคะเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันไม่ได้เข้าไปที่ปอดอย่างเดียวไปเข้าไปที่ในระบบเลือดด้วย การสัมผัสอากาศที่เป็นเวลานานๆนะคะจะทำให้เราเกิดมะเร็งปอดหรือแผลในปอดคนที่ทำเกษตรนะคะมาเจอฝุ่นฝุ่นค่อนข้างละเอียดนะคะคนที่ทำเกษตรก็จะป่วยเกี่ยวกับเรื่องปอดง่ายได้เรื่องเหมือนกันนะคะ มลพิษตัวต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของอากาศและน้ำเนี่ยค่ะในหนังสือเขียนไว้ว่าปี ปีคศหนึ่งเก้าเก้าแปดนานมากๆเลยนะคะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเตือนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้ำเนี่ยมีโลหะหนักและสารปนเปื้อนมีสารตะกั่วอลูมิเนียมแล้วปัจจุบันเนี่ยมีสารยาฆ่าแมลงและเชื้อราอยู่ในน้ำทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดอนุมูลอิสระอยู่ตลอดเวลาคือเมืองนอกบอกว่าสามารถดื่มน้ำจากก๊อกได้เลยแต่หนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่ามีสารโลหะหนักและสารปนเปื้อนอยู่ ก็ อันตรายนะคะจริงๆน้ำประปาก็ไม่ควรที่จะทานเปล่าๆนะคะควรจะผ่านการฆ่าเชื้อ ยู วี ก่อนหรือว่าผ่านคาร์บอนกัมมันนะคะ เนี่ยค่ะร่างกายพอเราเจอสารพิษมากๆทุกๆเก้าเดือนเนี่ยค่ะจะมีร่างเซลล์ของเราเนี่ยสิบกว่าล้านล้านเซลล์เนี่ยจะสลายแล้วก็เกิดการสร้างใหม่ การสร้างใหม่เนี่ยค่ะประมาณ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านเซลล์ทุกเก้าเดือนเราจะสร้างเซลล์ใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยค่ะจะเป็นตัวหรือสารอาหารเนี่ย สารอาหารที่เพียงพอสมดุลอ่า อาหารน้ำอากาศนะคะจะเป็นตัวที่ ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะเกิดการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมา เนี่ยค่ะสัญญาณบ่งบอกที่ว่าร่างกายเนี่ยสารอาหารไม่เพียงพอหรือว่าโปรตีนไม่เพียงพอลองสังเกตดูนะคะมีใครผมหยาบบ้างเล็บเริ่มมีปัญหาดูแก่กว่าวัยมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายท้องอืดบ่อยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า อุจจาระแข็งอย่างเงี้ยเป็นลมบ่อยเลือดจางดูซีดเซียวความดันโลหิตต่ำมีปัญหาเรื่อง ฮอร์โมนน้ำย่อยเอนไซม์ระบบเลือดน้ำเหลืองนะคะระบบภูมิคุ้มกันต่ำมีปัญหาเรื่องกระดูกและฟันอันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราขาดสารอาหารนะคะโดยเฉพาะสารอาหารที่ชื่อว่าโปรตีนนะคะ แล้วในหนังสือเนี่ยก็ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหาร สารอาหารตัวแรกอะค่ะโรคแห่งการต้านความอักเสบก็จะเป็นเรื่องวิตามินอ ีนะคะ วิตามินอ ีในหนังสือเนี่ยเขียนไว้ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการขัดขวางกระบวนการที่ทำให้หลอดเลือดของเราแข็งนะคะ ช่วยลดไขมัน แอล ดี แอล แล้วก็ช่วยให้ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยดีขึ้นเดี๋ยวหนูมีภาพให้ดู เนี่ยค่ะหลอดเลือดของเราเวลามีไขมันเยอะเนี่ยไขมันมาจากอาหารอาหารที่เราทานนะคะหรือว่าความเครียดก็ทำให้หลอดเลือดแข็งได้การดูดบุหรี่อากาศพวกนี้นะคะ ถ้าเราได้ทานเลซิติน อี เนี่ยอ่ะจะช่วยสับไขมันในร่างกายได้โดยเฉพาะที่ตับนะคะ เนี่ยประโยชน์ของวิตามิน อี นะคะก็ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดโดยตรงเลยแล้วก็ช่วยเผาผลาญไขมันนำไขมันไปเป็นพลังงานนะคะช่วยดูดซึมกระบวนการละลายของไขมันได้ดียิ่งขึ้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีปกติหนูเคี้ยววันละห้าเม็ดเลยอย่างเงี้ยเลซิติน อี รู้สึกมัน เวลาเราไป อ่าอุจจาระปัสสาวะเนี่ยจะเห็นคราบของไขมันอะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะสารอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบนะคะก็คือวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยในหนังสือเขียนไว้ว่ามันช่วยป้องกันและรักษาโรคของหลอดเลือดและหัวใจได้แต่จริงๆวิตามินซีมีหน้าที่เยอะกว่านี้นะคะเป็นอาหารของเม็ดเลือดขาวด้วยเวลาที่เรารู้สึกร่างกายจะป่วย
ถ้าแม่ไปอันนั้นยัง
หรือว่าเจอสารอาหารเจอสารพิษนะคะการทานวิตามินซีเนี่ยจะช่วยให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยไปกัดกินเชื้อโรคนะคะ เนี่ยค่ะสารอาหารที่ต้านการอักเสบที่มันมีเกี่ยวกับพวกไบโอฟลาโวนอยด์มันจะอยู่ในพวกวิตามินซีกับ ดับเบิลเอ็กซ์
แรก
ใดไม่ได้เขียน
แรกว่าแรกแรกว่าชวนเขาชวนไปที่นู่นแต่ว่าให้คนอยู่เข้าร้าน
หนึ่งสองสาม โอเค ขอบคุณค่ะ อ่าสารอาหารที่เกี่ยวกับผักและผลไม้หลายๆสีนะคะพวกนี้จะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วยลดอาการภูมิแพ้ลดการอักเสบนะคะช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ แอล ดี แอล ลดไขมันในเลือดนะคะ ก็ Double X นะคะเนี่ยผักห้าสีเราจะได้รับผักห้าสีตามที่ร่างกายต้องการเลย แล้วเป็นเกี่ยวกับพวก top antioxidant นะคะ เป็นอาหารต้านอนุมูลอิสระสูงเนี่ยทางด้านภาพการ์ตูนนี้ที่หนูเอามาแปะไว้เนี่ยค่ะ อันอันนี้เป็น Double X ปรับสูตรใหม่นะคะ จะช่วยไม่ให้เราเนี่ยระคายเคืองกระเพาะมากนะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยองค์การอนามัยโลกบอกไว้ว่าเราอะค่ะต้องการทานผักและผลไม้เนี่ย ห้าสีเนี่ยประมาณสี่ร้อยกรัมก็คือประมาณห้าทัพพีนะคะ แต่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยสามในสี่ทานผักผลไม้ไม่เพียงพอ หรือที่เราทานได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่สีเขียว สีม่วงเนี่ยเราจะขาดค่อนข้างเยอะ ในหนังสือที่เขียนไว้นะคะ สารอาหารอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสีม่วงอ่ะจริงๆอ่ะต้าน oxidant อ่าต้านสารต้านอนุมูลอิสระได้เยอะนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในในกลุ่มของพวกไอเบรนนะคะไอเบรนมันช่วยปกป้องโปรตีนที่ดวงตานะคะ ไม่ใช่แค่ อ่าเกี่ยวกับเรื่องของดวงตาแต่ช่วยต้านอนุมูลอิสระเรื่องอื่นๆได้ด้วยนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ ผักห้าสีผลไม้พวกนี้เรามีเวลาทานแบบนี้ค่ะ ประมาณห้าถ้วยไหม ได้กินบ้างเป็นบางวัน บางวันก็แค่สีเดียว แล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันการทำลาย ของเซลล์นะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ นี่คุณสมบัติของ Double X นะคะ ต้านอนุมูลอิสระ ลดภาวะเครียดของร่างกาย แล้วก็ได้ผักห้าสีตามที่ร่างกายต้องการนะคะ อ่า ถ้าเราจะเช็คว่าสารต้านอนุมูลอิสระใน Double X เนี่ยประมาณไหนหนึ่งชุดนะคะ จะมีสามเม็ดมีวิตามินเกลือแร่แล้วก็สาร phytonutrient ค่า ORAC เนี่ยค่ะ ORAC เนี่ยเป็นค่าสารต้านอนุมูลอิสระ วันหนึ่งนะคะ แค่เรา ดมควันควันเข้าไปเนี่ยค่ะ เราก็เกิดสารต้านอนุมูลอิสระเอ้ยเกิดอนุมูลอิสระและ วันหนึ่งอะค่ะ องค์การอนามัยโลกก็บอกไว้นะคะ ว่าอย่างน้อยต้องต้านให้ได้ประมาณ สามพัน ORAC เคยได้ยินคุณพ่อเล่าให้ฟังนะคะ คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยกินต้องกินสารต้านอนุมูลอิสระวันหนึ่งให้ได้ถึงหนึ่งแสน ORAC ถ้าเกิดกินได้ถึงหนึ่งแสน ORAC เนี่ยเท่าเทียบเท่ากับการคีโมเลย นี่เป็นคำพูดของพ่อบอกไว้นะคะ อ่ะ ORAC เนี่ยก็คือออกซิเจน อ่ะ radical อะไร absorbance capital นะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย โอ อาร์ เอ ซี เนี่ยนะคะหนึ่งชุด สามพัน ORAC เราก็จะลดภาวะของความเสื่อมของร่างกายได้เยอะเลย อันนี้หนูเอาภาพมาให้ดูนะ Double X หนึ่งชุดเนี่ยสารอาหารประมาณนี้เลย เยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยเทียบเท่าสารอาหาร Double X เนี่ยนะคะไข่ไก่สิบสองฟองมะเขือเทศสองผล ถ้าเราบอกว่า Double X เนี่ยตกเม็ดหนึ่งนะคะ เม็ดละสิบสองบาทหนึ่งชุดเนี่ยสามสิบสามบาท ถ้าเราบอกว่าสารอาหารแพงกระปุกนึงเนี่ยขาย สองพัน สองพัน กว่าบาทเนี่ยแพงเราก็ซื้อกินตามนี้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อ Double X แต่ความเป็นจริงนะถ้าเราซื้อหมดเนี่ยมันแพงกว่า ชุดละมื้อละสามสิบบาทอีกเนี่ยเม็ดหนึ่งสิบสองบาทเราเดินเข้าเซเว่นอย่างเงี้ยค่ะยังซื้อของอะไรไม่ได้เลยไข่ไก่สิบสองฟองอย่างเงี้ยก็ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ อย่างมะเขือเทศสองผลทูน่าเจ็ดกระป๋องถั่วลันเตาสามถ้วยผักโขมสุกสามถ้วยเต้าหู้อีกสอง สองร้อยกรัม โยเกิร์ตสิบแปดถ้วย ถั่วเหลืองสุกอีกสามถ้วยนะคะผักกาดหอมสองถ้วยส้มสองผลอกไก่สี่ร้อยห้าสิบกรัมขนมปังสิบแผ่นเนยถั่วอีกสามช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะสารอาหารใน Double X เพราะฉะนั้นไม่มีเวลากินค่ะ กิน Double X เข้าไปเอาสารต้านอนุมูลอิสระ สามพัน ออแลกง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ แต่สารอาหารอย่างเดียวก็ไม่พอนะคะบางทีการออกกำลังกาย แล้วก็ทัศนคติที่ในหนังสือเขียนไว้นะคะสำคัญไม่แพ้กันเลยเนี่ยค่ะ Double X หนึ่งชุดตกมื้อละสิบอ่าสิบสองบาทนะคะมื้อละสามสิบสามบาท แล้วก็นี่สไลด์สุดท้ายแล้วนะคะอ่าการที่เราจะมีสารต้านอนุมูลอิสระได้เนี่ยอาหารมันอย่างเดียวไม่พอก็ต้องอาหารน้ำอากาศทัศนคติและการออกกำลังกายนะคะ เครื่องกรองน้ำนะคะการดื่มน้ำแร่การดื่มน้ำสะอาดอย่างเงี้ยก็เป็นการช่วยลดการรับสารพิษด้วยเหมือนกันนะคะเครื่องกรองน้ำอีสปริงนะคะ กำจัดเชื้อไวรัสและเชื้อโรคนะคะได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ ไส้คาร์บอนกำมันเนี่ยค่ะสามารถกรองสิ่งปนเปื้อนได้หนึ่งร้อยหกสิบชนิดแล้วก็ยังคงแร่ธาตุที่จำเป็นอยู่ และธาตุในเครื่องกรองน้ำนะคะก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมและฟลูออไรด์นะคะแล้วก็ลดขยะด้วยลดโลกร้อนด้วยกรองน้ำได้ ห้าพัน ลิตรนะคะเทียบเท่ากับน้ำดื่มเนี่ย หนึ่งหมื่น ขวดเลยก็ ต้องให้ครบทุกด้านนะคะการที่เราจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระอันนี้น้องอิงก็ฝากข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือ้
โอ ย
น้องเองหน่อยครับวันนี้ข้อมูลได้ดีมากเลย
สุดยอดมากใช่ครับใช่ครับสุดยอดมากเลย
สุดยอดเลยครับวันนี้
ใช่
ครับผม
ที่